วันนี้พามาดูต้นหม่อนที่สวนนะคะ
มันยังบ่แก่
กินได้
หมากหม่อน ดกมาก
เฮ้ย
แต่ลูกดำน้อย ยังไม่ค่อยดำเท่าไหร่
ปีที่แล้ว
มันยังเออปีอะไรมันแก่ทำไมปีนี้มันไม่แก่วะ
ดกมาก
ปีนั้นมันแก่หมดเลย
จะถามว่าดกโอ้ดก
ลูกหม่อนลูกหม่อน
หมกมากเลย
ลูกหม่อน
ดกมากเลยเนาะ
ดกมากเลย
เออ
พากันเก็บ เก็บไปกิน
เก็บไปกินด้วยก็ เอาไปเลย
เก็บลูกหม่อนกันค่ะ ทุกคน
โอ้โหเสียดายว่ะมันยังไม่แก่ โอ้ยเดี๋ยวก็โดนมีด เนี่ยลูกเนี้ยเขาเอาได้
ได้นี่
เนี่ย
สวนกล้วย สวนกล้วยที่บ้าน สวนกล้วย กล้วยแก่เปล่าเนาะ มีต้นมะไฟ
ยายไม่ไป
ต้นมะไฟ
ยายไม่ไปแล้ว
มีต้นมะไฟ ว้าว ดกมาก
ยาย
แต่ยังไม่แก่ มะไฟหวานนะคะ ทุกคน โอ้ย ดูนี่ แต่ยังไม่แก่ ดูที่ต้นมัน ดกมาก ดกมาก ไฟดกมาก โอ้ย ยังไม่แก่เลย สวนจะรกหน่อย เศรษฐกิจพอเพียง สับปะรด ผสมผสานมะม่วง กล้วย โอ้ย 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 นี่ลำไยนะคะ ลำไยกำลังออกดอกยังไม่มีลูก นี่ลำไย ยังไม่มีลูก สับปะรด ไม่ได้มาดูแล ทำงาน ยังลูกเล็กอยู่สับปะรด ลูกเล็กอยู่ ออกลูกแล้ว รกไปหมดเลย มีมะม่วง มะม่วงโชคอนันต์ รกมากสวน ส้มโอ ส้มโอลูกเล็กอยู่ โอ้ย รกก็รก มีมะม่วงอะค่ะ มะม่วง เกษตรผสมผสานไป เกษตรผสมผสาน เดี๋ยวขากลับ จะเก็บมะม่วงไปกิน ขากลับ ธรรมชาติ มีมะนาว ต้นมะม่วงเหมือนกัน บรรยากาศบ้านนอกคอกมานาไร่สวน นี่ลูกท้อ ลูกท้อดกมาก ต้นลูกท้อ นี่ลูกท้อ นี่หมาก หมากลูกท้อ แต่ลูกเล็กไปหน่อยต้นมันโต เหลืองแล้ว เริ่มเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองแล้ว อย่าร้อง ลูกท้อ ต้นมันสูงมันก็เลยลูกเล็ก เหลืองมั้งแหละ กินได้แต่อย่าท้อ ลูกท้อ นี่เถียงนา คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ นี่เถียงนา โอ้ บ้านนอกคอกนา อยู่จังหวัดเลยจ้ะ